สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ 20 มิถุนายน 2566 ที่ประชุมได้มีการแจ้งว่าหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้มีการกางไทม์ไลน์คร่าวๆในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้รับทราบ ว่าครั้งนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสสครบ100ได้เร็วขั้นตอนต่อไปสสจะต้องไปรายงานตัว ที่สภาผู้แทนราษฎร ระหว่างวันที่ 20 ถึง 28 มิถุนายนเสร็จแล้วจะมีรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภา จากนั้นจะเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเลือกประธานสภาเบื้องต้นคาดว่าวันที่ 6 กรกฎาคมก่อนที่ประธานสภา จะเรียกประชุมทั้งสองสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งแล้วแต่ประธานรัฐสภาว่าจะให้มีการเลือกนายกรัฐมนตรีในช่วงไหน ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าจะเป็นวันที่ 13 กรกฎาคม หากทุกอย่างเรียบร้อยแล้วคาดว่าจะมีการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีใหม่ในวันที่ 21 กรกฎาคมแล้วจึงถวายสัตย์ปฏิญาณในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม โดยทั้งหมดเป็นเพียงแค่กรอบระยะเวลาตามกฎหมายยังระบุวันที่แน่ชัดไม่ได้เพราะแล้วแต่ประธานรัฐสภาทั้งนี้ขอให้คณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบันให้เตรียมตัวด้วยเพราะครม.ชุดนี้จะต้องไปรับเสด็จในพระราชพิธีเปิดประชุมรัฐสภาเพราะต่อให้ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วแต่ครม.ยังต้องทำงานจนกว่าครม.ชุดใหม่จะถวายสัตย์ปฏิญาณตนถึงจะสิ้นสุดการทำงานซึ่งจะเริ่มนับหนึ่งการยื่นแสดงบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินกรณีพ้นจากตำแหน่งวันนั้น ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงเรื่องนี้เพียงสั้นๆว่าเรายังต้องทำงานกันต่อจนถึงวันนั้น
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ